สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันพฤหัสนะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะคลิปนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ คัดได้แล้วนะครับเนาะวันนี้มีเวลาลงให้สำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนคอฮานอยก็ลงให้แล้วนะครับเนาะช่วงเช้าใครยังไม่เห็นก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะกดตรงรูปคนด้านซ้ายมือนะครับเนาะด้านล่างซ้ายมือที่มีรูปบ่าวสารคามอยู่ใครเป็นคอฮานอยนะครับส่วนคลิปนี้เป็นของคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะเราสามคัดได้แล้วนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะอย่ามาเป็นแนวทางเหมือนเดิมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับ เตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาก่อนเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเส้นปลานะครับเนาะให้อาหารปลาถ้าไม่ได้อาหารปลาวันนี้กลับบ้านไปก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างครับเนาะนอนไม่หลับครับเราต้องให้อาหารปลาก่อน ปลาก็เยอะนะเยอะมากที่สวนสุขภาพลัดหลวงครับเนาะเยอะมากใกล้บ้านนะครับมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีครับก็ถึงแล้วเตะบอลคนชอบเตะบอลชอบปั่นจักรยานครับเนาะแล้วก็ชกมวยด้วยนะครับเนาะหลายอย่างนะมาชอบเยอะไปหมดเลยถ้าอยู่บ้านก็เล่นแต่มือถือครับเนาะต้องหาพาหนีจากบ้านครับเนาะไม่งั้นก็นั่นแต่มือถืออย่างเดียวก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะก็ได้เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม จะได้ไม่เบื่อครับเนาะดูบรรยากาศดูทิวทัศน์ไปดูนู่นดูนี่ไปจะได้ไม่เบื่อครับเนาะอยู่ด้วยกันไปครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆครับเนาะเราทำ YouTube ก็ต้องทำตามกฎเขานะครับเนาะเราอยู่ใน Facebook เราก็ทำตาม Facebook เขากฎเขามีอะไรก็ทำตามนั้นครับเนาะถ้าไปทำตามเขาก็มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับเนาะก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนานาก็ไม่ได้เนาะก็มันจะทำไปทำไมถ้าทำเราไม่ทำไม่ถูกกฎเขานะครับเนาะก็ประมาณนี้ก่อนอื่นดูผลก่อนครับเนาะดูผลของงวดที่แล้วก่อนของบ่าวสารคามงวดที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเนาะบนล่างนะครับบ่าวสารคามให้ไปเด่น7รอง9นะครับเด่น7รอง9 จับคู่ให้ก็ 70 75 79 90 95 93 นะครับเนาะ เน้นเลยที่ 75 79 65 ไอ้ 95 นะครับเนาะ เน้นเลย 3 คู่ รัฐบาลไทยเขาออก 2 ตัวล่าง 63 นะครับ 3 ตัวบนก็ 865 นะครับ เสียดายครับเนาะ บอกทำให้เน้นไปที่ 75 เลยนะครับเนาะ เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เสียดาย ก็อย่างที่บอกครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ลำบากนะครับเนาะ จับคู่ลำบาก ถ้าบ่าวสามเด่นบนล่างเด่น 6 รอง 9 นะครับ เต็มเต็มนะครับเนาะ ไม่ต้องกลับเลย ตัวเน้นอีกต่างหากครับเนาะ ถ้าเป็นเด่น 6 รอง 9 ครับเนาะ แต่บ่าวสามว่าเด่น 7 ที่สุดครับเนาะ บ่าวสามเด่น 7 ที่สุดงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ กลายเป็นเด่นพลาดครับเนาะ เด่นพลาดมาก เลขจับมาถูกทุกเลขมีถูกทุกตัวครับเนาะ แต่ตอนคัดมาคัดผิดทุกทีครับเนาะ ไม่รู้เป็นไร มือไม่แม่น มือไม่ฉมังนะครับเนาะ จับ 7 จับ 9 มา หลักหน่วยเป๊ะนะครับเนาะ คือ 0 กับ 5 กับ 9 แต่พี่เขาเป็น 6 มาแทนนะครับเนาะ ตัวที่เราบอกว่าไม่เด่น พี่เขามาเฉยเลย 65 865 เต็มๆ เลย เราเอาเด่น 7 มานะครับ ก็ไม่ได้นะครับเนาะ ผิด เราเกินไปแต้มหนึ่งครับเนาะ เขา 65 เราเป็น 95 แทน ก็วันหน้าลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ วันนี้ลุ้นกันใหม่ เสียดายครับเนาะ ยังไม่มีโชคนะครับ ยังไม่มีโชค วันนี้ก็สรุปจดๆ ไว้นะครับ สรุปจด สรุปแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจเหมือนเดิม ถ้าไม่ได้ผิดพลาดก็เหมือนเดิมเนาะ เต็มเต็มแน่นอนนะครับเนาะ ถ้าไม่ผิดพลาด หวังว่าให้เป็นไปตามคาดนะครับเนาะ วันนี้บนล่างนะครับ เด่น 9 รอง 8 ครับเนาะ งวดที่แล้วเด่น 7 รอง 9 นะครับ วันนี้เด่น 9 รอง 8 จับคู่ให้นะครับเนาะ ถ้า 9 มาก็ 91 92 93 81 82 83 ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างเด่น 9 รอง 8 บนล่างเน้นไปที่บนนะครับ บ่าวสาม บนล่างจะเน้นบนนะครับ ใส่ที่เน้นบนว่าอยากได้ 3 ตัวครับเนาะ หาหลักร้อยมาประกบ บ่าวสามถือคติว่าพลาดได้พลาดไปนะครับเนาะ พลาดได้พลาดไป เจอชุด 3 ตัวเข้าทีเดียวได้คืนหมดทั้งต้นทั้งดอก บ่าวสามถือคตินี้นะครับเนาะ 9 มาก็ 91 92 93 นะครับ 81 82 83 หกคู่ครับเนาะ หกคู่นี้ให้เน้นไปที่ 92 93 นะครับ ถ้า 9 มานะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นหลัก 8 แทนก็จะเป็น 83 นะครับเนาะ 83 ก็สามคู่นี้นะครับเนาะ เป็นคู่เน้นบนล่าง แต่เน้นไปที่บนเลยนะครับ บนล่างเน้นไปที่บนเลย ก็แต่ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงานนะครับ ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงาน ก็กันไว้ให้2คู่นะครับเนาะ กัน2คู่ก็คือ90กับ80นะครับ90กับ80 2คู่นี้ครับเนาะกันไว้ ตัวกันก็เน้นไปที่บนเหมือนกันครับเนาะบนล่างก็เน้นบนเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ครบถ้วนในทางบ่าวสารคามแต่คาดว่ามาไม่ถึงตัวกันแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ผิดพลาด ไม่มาไม่ถึงตัวกันแน่นอน อยู่ใน6คู่นี้แน่นอนครับเนาะ คอยเป็นไปตามคาดครับคนนี้ส่วนชุด3ตัวบ่าวสามยังหลักร้อยยังไม่คัดครับเนาะแต่คัดดับไปแล้วเนาะคัดดับทิ้งแล้ว คัดดับทิ้งเหลือแต่ตัวเด่นครับเนาะ เด่นที่เหลือชนครับตอนนี้เหลือตัวชน คัดให้น้อยที่สุดนะเนาะเท่าที่ทำได้นะครับเนาะประมาณนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน เฮงๆรวยๆครับเนาะวันนี้ก็สำหรับ คนที่ยังไม่ถูกหวยรวยเงินครับเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับเนาะ ไม่มีโชคเลยตั้งแต่ปี67ข้ามมาปี68ก็ยังไม่ถูกหวยเลย เฉียดหน้าเฉียดหลังครับเนาะเฉียวไปเฉียวมา วันนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินครับเนาะขอให้ได้คืน ซื้อจากใครก็แล้วแต่ครับเนาะซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่อาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ ขอให้ได้คืนครับเนาะขอให้ถูกหวยรวยเงินไปกันเที่ยวนี้สัญจรครับเนาะสัญจร ออกตรงกับวันจันทร์ครับเนาะวันจันทร์ หวยสัญจร ก็ขอให้ฝ่าสัญจรให้ได้นะครับเนาะสัญจรขอให้เป็นแค่ทางผ่านนะครับ ก็เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น สัญจรมาอยู่ที่จังหวัดตราดครับเนาะ จังหวัดตราด หรือว่าใครจะ ซื้อเลขของจังหวัดก็แล้วแต่ครับเนาะเลขจังหวัดก็มีหลายอย่างก็ลองค้นหาข้อมูลดูนะครับฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ